ป่าไม้ธรรมชาติเนาะ นี่นะคะ ขึ้นมาถึงจุดนี้ ลมพัดแรงจังเลย ค่ะ ก็คือทุกคนนะคะ ก็จะเข้าใจว่าขึ้นเขา ขึ้นเขานี้มันร้อน มันเหนื่อยใช่ที่ขึ้นมาทีแรกนะคะ แต่พอขึ้นมาถึงแล้วนะคะ มันเย็นนะคะ เพราะว่ามันสูงนะคะ แล้วก็ต้นไม้เยอะเขียวนะคะ แล้วก็เย็นมากเลยนะคะ โอ้ย อยู่บ้านนะคะ ร้อนได้เปิดพัดลม แต่ขึ้นมาที่นี่นะคะ โอ้โห เหมือนเป็นธรรมชาติ เหมือนสบายแบบธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ ถึงว่าพระถึงอยู่ได้เนาะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาของป่าอะไรกันมั่งนะคะ ของป่าบนข้างบนนะคะ ข้างบนเขานู่นนะคะ นี่คือบันไดนะคะ บันไดที่จะขึ้นไปบนหลังเขานะคะ ขึ้นไปทางนี้ ขึ้นบันไดนี้แล้วก็ตามหลืบหิน ไป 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 ซอกนู้น อ้าว ไปก่อน อ้าว วันนี้ไปกับปู่นาจา พาขึ้นเขาไป หุ่นไป ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้หรอก ไปดูเนาะว่าจะได้อะไรนะคะ เราก็จะไปหายอดหวาย ยอดสารนะคะ FC ชั้นที่สอง ขึ้นมาได้แล้วชั้นแรก นี่คือชั้นที่สองนะคะ FC บันไดชั้นที่สอง ขั้นที่สอง โอ้ย คุณ ปีนบันไดนี่ก็พอแฮงเนาะพี่น้องเลย มาขึ้นกัน โอ้ย เดี๋ยวต้องหยุดสต็อปไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ โอ้ย เผื่อค่อยจะขึ้นได้พี่น้องเอ้ย ขยื้อแล้วขยื้ออีก โอ้ย ชันแท้เนาะ อ้าว ยายเผินเก่งแท้ อู้อู้อู้อุ้ย โอ้ย โอ้ย ยายเผินคือเก่งแท้เนาะ ยายเผินเอ๋ย ไม่รู้ถึงไหนต่อถึงไหนเลย ยายเผิน เราขึ้นเขาไปหา ยอดหวาย สาร ยอดคอนแคน เอาไปแกงนะคะ เราก็ไม่ได้เอามากหรอก เพราะว่ามันไม่มีเยอะหรอก เราก็ได้แค่พอแกง เอาพอแกงก็พอนะคะ โอ้ย ทางไหนละทางขึ้น ตรงนี้หรือตรงนี้ เราจะขึ้นไปเส้นไหนวะ อ่ะ ไปเส้นนี้ เอ้า ไปเส้นนู้นเหรอ โอ้ย ไม่ถูก ต้องมาเส้นนี้ โอ้ อ้าว ตอนนี้เราขึ้นมาบนเขาแล้วนะคะ ว้าย เดี๋ยวหน่อไม้กกนี่ก็จะออกเลย เราขึ้นมาบนเขาแล้ว อู้ เย็นจังเลย ลมพัดโชยโชยเลย ไม่ร้อนนะคะ เราคิดว่าจะร้อนนะคะ FC แต่ไม่ร้อนนะคะ FC นี่ โอ้โห ขึ้นมาบนนี้แล้วนู่น โอ้โห สูงสุดแล้วนะคะ หลังเขาแล้วนะคะ นี่ เข้าไปไหนกันหมดเลยเนาะ เอานะคะ ระวังแตนเด้อ อุ้ย เขาบอกว่าแตนเยอะ กลัวแตนได้ข่อยก็ได้ ข่อยก็จะหารังแตนไปด้วยเด้ ข่อยกลัวแตน กลัวแตนต่อยเด้อ ฤดูนี้เป็นฤดูแตนนะคะ เราก็จะหาเห็ดด้วย บางทีจะมีเห็ดปวก เห็ดโคน วันนั้นเขาเอาตรงไหนเนาะ เห็ดปวก เห็ดโคนใหญ่ โอ้ย เราดวงดีหน่อยเนาะ หาเห็ดไปด้วยนะคะ เผื่อจะเห็นเห็ดมั่ง ตามไป หาเห็ดไปด้วยนะคะ เผื่อจะมีเห็ด ตอนนี้เราอยู่บนหลังเขาแล้วนะคะ เราขึ้นมาบนหลังเขาแล้ว อากาศไม่ร้อนนะคะ เพราะต้นไม้เยอะนะคะ FC พอไป เราคิดว่าจะไม่รอด แต่นี่ไม่ใช่นะคะ สบายเลย เดินเขาสบาย ต้นไม้เยอะ ทำให้ร่ม แดดเล็กๆน้อยๆ แดดรำไรนะคะ เราก็ไปกันสามคนนะคะ ขึ้นมาบนนี้นะคะ ก็มีปู่นาจาพาไป แล้วก็มียายเผินนะคะ ให้ปู่นาจานำไป เรากลัวหลง ยายเผินก็ไปก่อนแล้ว ยายเผินเก่งมาก ยายเผินไม่กลัวหลงเลย ไปค่ะ FC มาค่ะ FC มาไปด้วยกัน ลุ้นกันว่าเราขึ้นเขาวันนี้เราจะได้อะไรไปกินกันนะคะ เรามาหาอาหารนะคะ อาหารก็คือผักนะคะ ยอดหวายนะคะ แล้วก็เห็ดนะคะทุกคน มาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้อะไรไปกินเย็นนี้นะคะ ทุกคนคะ บนหลังเขาทำไมถึงเย็นขนาดนี้ โอ้โห เย็นจังเลย โอ้โห เย็นสบายเลยค่ะ สูดลมหายใจเข้า สูดลมหายใจออก โอ้โห อะไรบรรยากาศดีจังเลย อยู่ที่บ้านนะคะ เปิดพัดลมยังไม่ไหวนะคะ มาอยู่บนเขา โอ้โห โอ้โห ต้นไม้นี่ใหญ่จังเลย ต้นตะเคียนนะคะ มาอยู่บนเขานี้นะคะ รู้สึกเย็นจังเลย โอ้โห ต้นนี้คือต้นตะเคียนนะคะ FC โอ้ย ไปส่องดูหน่อย ต้นตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ FC อ๋อ มีเห็ดออกด้วยนะคะ FC มีเห็ดออกด้วย FC คะ ดูนะคะ FC บางทีมีเผื่อเจ้าแม่ตะเคียนให้โชคนะคะ FC ขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ FC โอ้ อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าชันนะคะ นี่อ่อนนะคะ อ่อน ชันถูกแดดอ่อนๆ โอ้ นี่ ชันออกมาตามเง่าไม้นะคะ นี่นะคะ ต้นแม่ตะเคียนนะคะ ค่ะ เราก็มาเจอต้นแม่ตะเคียนนะคะ เป็นสูตรนะคะ อันนี้ก็ อ้าว นี่นะคะ เขาเรียกว่าแมงสูตรนะคะ ออกตรงนี้นะคะ FC โอ้ อันนี้จะใช่หวยหรือเปล่า หาส่องดูตัวดีก่อน เจ้าแม่ตะเคียน เผื่อเจ้าแม่ตะเคียนให้ตัวดีนะคะ เห็นไหมคะ FC เราก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปใหม่ของย่าหนิงต่อไปนะคะ ย่าหนิงเดินเขาวันนี้นะคะ ขึ้นเขาวันนี้ย่าหนิงจะได้อะไรไปทานนะคะ อ้าว ขอจบคลิปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้ย่าหนิงนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ